ทุกคนวันนี้มารีวิวของที่ซื้อจากร้าน20แล้วก็โลตัสนะทุกคน มา ร้าน20อันนี้เป็นชั้นเก็บของนะทุกคน ซื้อมา20 บาท อันนี้ก็เป็น เหมือนเป็น กล่องดินสอนะ เทออกมาให้หมด
เฮ้ย มาดู
มี2ชั้น ก็อันนี้เป็นไม้บรรทัดคาบิบาร่านะ12 บาท นี่เป็นปากกา20 บาท ยางลบ20 บาท โอเคเก็บก่อน มาในส่วนของโลตัสบ้าง อันนี้เป็นลูกอม อันนี้เป็นเยลลี่เป็ดนะทุกคน แล้วก็อันนี้คือจึ้งมาก แล้วก็เป็นโอชิ มาแกะดูอันนี้กัน เรายังไม่เคยเล่นเลย มันคืออะไร อะไรยังไง เล่นไง เธออยากให้โตเลยนะ
เออ
เดี๋ยวแกะก่อน มันเล่นยังไงล่ะเนี่ย โอ้ ว้าว เล่นไงอ่ะ ต้องเปิดก่อนเหรอ นี่ไงอ่ะ เป็นยังไงวะ มันคืออะไรยังไงอ่ะ เล่นไงวะ เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อ นี้ แล้วก็ไงต่อ เปิด อ่ะฮะ โอเค ใช่เหรอ ยังไงเนี่ย เปิดเหรอ
ฮัลโหลครับ
อ่ะฮะ
เฮ้ย
เออ พูดอะไรอ่ะ ดึงเหรอ
แน่ แน่ไอ้สองโอ้โห เผลอไม่ได้เลย ซ่าเหลือเกินซ่า
ครับครับก็ให้เขาเข้าไปเลยครับ
โดนแน่ๆสองโดนแล้วโดนยายจัดการแล้ว
ครับครับครับ
อือฮึ
ไล่เปียก
ทุกคนมันเล่นยังไงอ่ะ
ไล่เปียกใหญ่เลยสอง ไอ้เอ๋อ
เล่นยังไงวะ
ฮัลโหลครับคุณนัท เออเมื่อกี้ตำรวจโทรมาแจ้งว่าเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าไปคุยเรื่องรถที่บริษัทนะครับ อืมไม่น่าจะมานะครับน่าจะมาแค่คนเดียวน่าจะมาแค่ตัวลูกค้าครับ ครับครับครับเนี่ยผมแจ้งไว้ก่อนเมื่อกี้เขาโทรบอกว่า จะเข้าไปที่บริษัทครับ
คืออะไรยังไง
อ่าครับ เดี๋ยวผมกำลังคุยกับพี่จรัญอยู่แต่ว่าพี่จรัญยังไม่ตอบครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมติดต่อพี่เสรีเลยละกันแล้วผมก็จะให้เบอร์ไป ได้ครับ ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ
เล่นยังไงอ่ะ มันเล่นไม่เป็น <laughs> มันเล่นไม่เป็นอ่ะ พ่อ นี่มันเล่นไงอ่ะ ชีวิต โดนหลอกแล้วมั้งเนี่ย แกมันเล่นไม่เป็นน่ะ พ่อ
หืม
ทำให้หน่อยดิมันต้องทำยังไงอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
เนี่ยมันเขียนว่ายังไง
มันเป็นตัวหลอกมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย เนี่ยเอ้ยมันลบเลยมันหลอกโอ้โดนหลอกแล้ว
เชื่อ
เออไม่มีอะไรเลยเนี่ย
โอ้
อ๋อนี่ออกอ๋อนี่ออกนี่
อ้าวเหรอ
อืม
โอเคเล่นได้แล้ว โอเคทุกคนเล่นได้แล้ว
ใช่ครับเห็นตำรวจแจ้งว่าจะมาคุยเรื่องรถครับ ใช่ครับเห็นตำรวจแจ้งว่าจะคุยเรื่องรถครับ
โอเคทุกคนพิมพ์ได้ละเขียนได้ละ โอเค
ใช่ครับเห็นแจ้งว่าจะคุยเรื่องรถครับ
เก็บไว้ก่อน มากินเยลลี่เป็ดกันดีกว่าทุกคน พ่อเอากรรไกรให้หน่อย
เธอหยิบไปนี่ไหมดู อ่าแป๊บนึง
โอ้ยนี่แกะได้ละ อุ้ยน่ารักก็ไม่กล้ากินนะเนี่ย แควกแควก มาร์ชเมลโล่ อร่อยมาก เป็ดน้ำตาล อร่อยมาก โอเค เก็บเป็ดไว้ กินอันนี้ต่อ ปกติเราไม่ค่อยไปโลตัสไง ก็เลย ไม่เคยกินของ อร่อยอร่อยแบบนี้ เดี๋ยววันไงทุกคนเดี๋ยวมา โอเค มา แกะ คืออะไรวะ เอออะไรวะเนี่ย อะไรวะ กินยังไงเนี่ย กินยังไงวะ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ โอ้ยทำไมมันแกะไม่ได้วะ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์นะ จริงๆพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ ทุย เออ ทุเรศมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปหนึ่งนะทุกคน แกะไงวะเนี่ย แกะยังไง มันแกะบ่ได้ หนึ่ง มันกินยังไง ขอแค่นี้คือมันกินยังไงอ่ะ คนมันกินยังไงเนี่ย บอกหน่อย เราพอรู้อยู่ว่ามันต้องแกะตรงนี้ แต่ว่ามันดึงไม่ออกเนี่ย คือมันแกะยังไงอ่ะ หล่นลงอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ใส่อารมณ์จริงๆ โอ้ย พุย พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์แค่งูน้ำตาลเฉยๆจริงๆนะ โอเคทุกคนเราเอาขยะมาแล้ว จะได้ขายทิ้งเลยทีเดียวนะ มากินกัน เลย แล้วมันกินยังไงก่อนขอแค่นี้ เดี๋ยว มันกินยังไงเด้อสู มันกินยังไง เนาะ อย่า ไม่ต้องโกงไม่ต้องกินแล้วมั้งเนี่ย โอเคปิดผนึกนางไว้ก่อน มาดูวันนี้ดีกว่าทุกคน เป็นไม้บรรทัด แกะด้านนี้ ฮาบิบาร่า ไม้บรรทัดคาบิบาร่า แกะคาบิบาร่าได้ไหม แกะไม่ได้ด้วย <laughs> รูปคาบิบาร่าอย่างนี้เลย โอเคเดี๋ยวไว้ก่อน แล้วก็ปากกา มาแกะดูชั้นกันดีกว่าว่าชั้นเป็นไง ต้องการกรรไกรด่วนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเอากรรไกรก่อน แค่เนี้ยทำไมเราไม่ฉันแกตั้งแต่แรก ฉัน โอ้โห สลับได้นะเนี่ยเอาสีเหลืองไว้ข้างล่าง เลือกสีเหลืองกับสีน้ำเงินมา น่ารักตะมุตะมิ แต่อันเนี้ยเราไม่ถูกใจเพราะว่ามันมีสองชั้น ต้องการชั้นเดียวแบบนี้ เฮ้ยแต่ว่าสองชั้นก็มีข้อดีนะ เก็บไว้ก่อนค่อยว่ากัน กลับมาที่เจ้านี่ แหวกไง มันกินยังไงวะ มีวิธีการกินไหม ลูกอมกลิ่นโคล่า มันเอาออกไม่ได้เนี่ยเจ๊ รู้แล้วทำไง เอากรรไกรดันแม่งเลยเนี่ย แข็งว่ะ แกมันกินยังไง ใครรู้บอกด้วยเนอะ แต่ว่าเราเริ่มถูกใจอันนี้แหละ <laughs> ลบก่อน โอเค เราจะมาวาดรูปกอริลลากัน <laughs> ไม่เอาดีกว่า วาดหัวใจ นี่มันเป็นแม่เหล็กนะเนี่ย เนี่ยดูดิ เพราะอันนี้มันเป็นแม่เหล็กอะ แล้วข้างล่างก็เป็นเหล็กอยู่เนี่ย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  เนี่ยมันเป็นแม่เหล็ก แค่เอาจ่อใกล้ๆอะมันก็จะติด อยากเห็นนะถ้ามันดำมากๆจะเป็นไง ในนี้มีแต่แม่เหล็กนะคะ แล้วก็ลบ พูด โอเค ถูกใจมาก ถูกใจเจ๊ โอเคทุกคน เรายังไม่จบกับอีขนมส้นติง มันมีวิธีแกะไหม กินยังไงวะ แล้วก็แบบ ทำให้ชีวิตมันยากขึ้น อย่างมากเลยล่ะ เอ้ยทำไมมันต้องทำให้ชีวิตมันยากขึ้นด้วยวะ แค่กินขนม เนี่ย มันกินไม่เต็มที่อ่ะ มันกินได้แค่นี้เหรอ ถ้ารู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เอาหยิบอันอื่นจะดีกว่า ไม่พึงพอใจเป็นอย่างมาก มากินน้ำล้างปากกันดีกว่า ได้ละ ยังเปรี้ยวอีกเหรอเนี่ย โอเค มากลับ มาหาน้องเป็ดกันดีกว่า เช็ดมือก่อน อ่ะ
กินข้าวยัง
ยัง เป็ด กลับ กินปากเป็ดก่อน เป็ดไม่มีปาก สงสารน้องเป็ด น้องเป็ดไม่มีตาแล้ว ตาหายไปข้างหนึ่ง แล้วก็หายไปตลอดกาล เป็นแต่แซ่บ อร่อย เดี๋ยวเราหายไปเต็มตัว หายแล้ว เหลือเป็ดตัวหนึ่งเก็บไว้กัน <laughs> สงสาร เราก็ยังไม่จบกับอีนี่นะ คือจะกินให้ได้ จะแกะจนกว่ามันจะกินได้ แกเนี่ยมันกินไม่ได้อ่ะ มันต้องทำไงอ่ะ มันต้อง ถึงจะกินได้ มันต้องทำไง เอ๊ะ เริ่มได้แล้ว ทุย แกคือมัน กินไม่ได้อ่ะ อยากเอานิ้วควักขึ้นมามาก แต่ว่ามัน เอาไม่ได้เนี่ย พระเจ้าโปรดมีตา ขอฟ้ามีตา โอ้ยช่วยลูกช้างด้วยเถิด คือแบบ มันกินไม่ได้อ่ะ โอ้ย เนาะ โอ้ย กินเป็ดแทนแล้วกัน แควกแควกเอ๊ะ อะไรเนี่ย บายบายน้อง ไว้เจอกันใหม่นะน้อง บ๊ายบาย เอา หมด ยังไม่หมดนะ เหลืออยู่ หมดแล้ว เหลืออีกนิดนึง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ไปจัดโต๊ะแป๊บ